Amazing Fino อะไรก็เกิดขึ้นได้ มากกว่าที่คุณคิด รัตนบัณฑิต มหาวิทยาลัยในใจคุณ อีลิเซ่มอยเจอร์อัพคุณค่าบำรุงผิว
เอาไงดีอ่ะ หืม เอาแหวนเขามาแล้วด้วยอ่ะ ไม่มั่นเหรอ หรือว่ามั่น หรือว่าไม่มั่นดี เอาไงดีอ่ะ
จับได้แล้ว
มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
หนีพี่ทำไมจ๊ะ
ใครหนีคะ
ไม่เห็นพี่เลยเหรอ
อ๋อไม่เห็นเลยค่ะ
ไม่เห็นเลยสักนิดเดียวเหรอ
ไม่เห็นเลยสักนิดเดียวค่ะ พี่พอมีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ ไม่มีอะไรหรอกคือ พี่ว่า จะมาชวนลิสาไปเที่ยวกันพรุ่งนี้
อ๋อไม่ว่างค่ะ
แล้ว ถ้าเป็นคืนนี้
คืนนี้ก็ไม่ว่างค่ะ
ลิสา จะทำอะไรนักหนาคะ
ก็ ลิสาต้องบอกพี่พอทุกเรื่องป่ะคะ
ก็ไม่ต้องบอกทุกเรื่องหรอกค่ะ แต่พี่ก็แค่อยากรู้ในฐานะที่ ลูกน้องกับเจ้านายต้องรู้ว่าจะไปทำอะไรกันบ้างวันๆ
เหรอคะ ลิสาว่าบางทีเนี่ยลูกน้องก็ไม่จำเป็นที่ต้องบอกเจ้านายทุกเรื่องก็ได้ค่ะ
เรามีความรักกันตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ก็คง ตั้งแต่ตอนที่พี่พอคบแพรค่ะ ใช่ไหม
ไม่ว่างก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พี่ไปเที่ยวกับแพรวาก็ได้ แต่ที่มาชวนอะนะก็ชวนไปตามมารยาท เดี๋ยวจะหาว่าไปเที่ยวแล้วไม่ชวนเนาะเนาะ
มาชวนก็ดีเหมือนกันนะคะ แต่ยังไงก็ เที่ยวให้สนุกละกันค่ะ
เฮ้ย เพ
ฮะ
ปีนี้ริสาเขาจะจัดวันเกิดหรือเปล่าอ่ะ
อยากเซอร์ไพรส์เขาอะดิ จัดแน่นอนพี่ แต่ว่าพี่สาเขายังไม่ได้บอกผมก็ไม่รู้ว่าผมควรบอกหรือเปล่า
ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวพี่ซื้อเกมให้ดีกว่า
เอาดิ ถ้างั้น เอาหูมานี่ เข้าใจแล้วพี่
ไม่เข้าใจ ฮัลโหล
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ที่คุณบอกพี่ลิสาว่าคุณกับฉันอะจะไปเที่ยวอาทิตย์เนี้ย แพ้ไม่รู้เรื่องเลย
มันคงเป็นเรื่องการเข้าใจผิดกันมั้ง คือจริงๆแล้วอ่ะ ฉันจะชวนริสาเขาไปเที่ยวอ่ะแต่ว่าเขาก็บอกเขาว่าเขาติดธุระ ฉันก็เลยว่าจะเปลี่ยนใจชวนเธอไปเที่ยวแทนอ่ะ
อะ แล้วทำไมไม่บอกนะว่าเราสองคนน่ะเลิกกันแล้ว
ยังหาโอกาสบอกไม่ได้เลยอ่ะ
ถ้าไม่หาโอกาสบอกอะแล้วเมื่อไหร่มันจะมีล่ะ
แล้วเธอหาโอกาสบอกได้แล้วหรือไง
ก็ยังอ่ะ
นั่นไง แล้วเมื่อไหร่จะหาโอกาสบอกล่ะ
ก็พี่กิตอ่ะพอกลับมานี่นะก็ชวนพี่ลิสาไปซื้อของซะงั้นน่ะ
เอางี้แล้วกัน เธอไปบอกเขานะว่าเราอ่ะจะไปร่วมงานที่วัดด้วย แล้วที่เหลือเดี๋ยวฉันจัดการเอง งานเนี้ยเราสองคนต้องร่วมมือกันนะ
เจียวเหรอ
อะไรเจียวโย
ก็เป็นภาษาเกาหลีแปลว่าสู้ๆไงพูดพร้อมกันดิเจียวโย
เจียวโย
พูดดังๆเจียวโย
นี่ พูดภาษาไทยก็ได้มั้ง
ก็ได้ สวย
สู้ๆ
เอาขา
อ้าว เฮ้ยสวัสดี
ไป
โอ้โห
ตื่นเลยเพ
ยังเช้าอยู่เลยพี่ลิสา
ก็นั่นแหละก็ยังเช้าก็ถูกแล้วลุกขึ้นมา
นี่ผมขออีก10 นาที
ฮะ
10 นาที
เมื่อกี้ก็ขอ20 นาทีนี่จะมาขอ10 นาทีอีกแล้วเหรอ
โอ้
ตื่นเร็วๆ
โอ้ย
ตื่น นี่เดี๋ยวไปไม่ทันนะเนี่ย
นี่ผมก่อนเวลาชัวร์ไม่งั้นไม่ง่วงขนาดนี้หรอก
โอ้ไม่มีทางเลยเร็วๆเดี๋ยวไปฉันเช้าไม่ทัน เร็วๆลุก ไป
พี่สานะ
เอาเร็วมา เตือน
โอ้พี่เกียรติดูดิ
ไป
หยิบรองเท้า
เร็ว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 อากาศกำลังแจ่มใส
ผมง่วงจริงๆอ่ะ
ไป
ง่วง
กว่าจะไปถึงนะเราก็ต้องไปรับเพื่อนอีกพอไปรับเพื่อนเสร็จนะเราก็จะต้องเตรียมของอีกเยอะแยะเลย
ใช่
โถ ง่ายๆก็ไปรับเพื่อนก่อนแล้วค่อยมารับเพ
โอ
เห็นไหม้
ยทั้งง่วงขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวไปนอนในรถก็ได้ปะ
พี่ไม่ต้องกลัววัดหนีไปหรอก โอ้
อ๋อ ไม่เป็นไรพี่เข้าใจนะ
นะพี่กิต
เออเข้าใจเข้าใจ
ไปอยู่ด้วยกันเลยป่ะ
เซอร์ไพรส์ ผมขอมอบดอกไม้ชิ้นนี้ ให้แก่ เจ้าของวันเกิดวันนี้ครับ แด่ผู้หญิงที่สวยที่สุดในชีวิตของผม ถึงวันนี้คุณจะแก่ขึ้นอีก1 ปีนะครับ แต่นั่นก็หมายความว่าเราสองคนน่ะ ได้รู้จักกันเพิ่มขึ้นอีก1 ปียังไงล่ะครับผมดีใจมากโอ้ <laughs> นี่ครับ
ขอบคุณมาก
ชอบไหมครับ
ค่ะ นี่ ร่วมมือกันใช่ไหมเนี่ย
อะไรถ้าบอกก่อนก็ไม่เซอร์ไพรส์สิครับแหม
เซอร์ไพรส์กันเสร็จยังพี่ผมไปนอนแล้วนะผมง่วงเหลือเกิน
อืม
พี่เวนขอนอนหน่อยนะ
แค่อยากรู้